สวัสดีครับน้องชายวันนี้พี่ก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับก็คือ หนึ่งร้อย วันนะครับผมใช้เมล็ดต้น Ember อย่างเดียวเลยนะครับก็คือเอาง่ายๆพี่ได้สมัครรหัสใหม่มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่จะไปซื้อเมล็ดให้รหัสใหม่เลยแล้วกันนะครับคือผมก็อยากจะลองนะครับว่าเมล็ด Ember Lily เนี่ยถ้าผมเอารหัสใหม่เล่นเลยเนี่ยหนึ่งร้อยวันเนี่ยมันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับและกฎก็คือง่ายๆเลยครับผมคือจะไม่ขอผลไม้จากใครนะครับแล้วก็จะใช้แค่ผล Ember Lily อย่างเดียวนะครับเป้าหมายคลิปนี้คือหนึ่งร้อยวันจะได้เงินเท่าไหร่ Ember Lily นะครับและหนึ่งร้อยวันของผมเนี่ยคือมันก็จะเป็นร้อยวันของในเกมนะไม่ใช่ร้อยวันในชีวิตจริงนะไม่น้องตามนั้นนะครับก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้นะผมเกินหนึ่งร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวจะกลับมาทำเมล็ดอื่นๆอีกนะน้องชายโอเคอย่างแรกก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับซื้อก่อนเลยอ่ะ give ให้เลยแล้วกันนะครับเรียบร้อย give ไปแล้วนะครับโอ้โหเริ่มใหม่มาเมีย Ember Lily เร็วอ่ะพี่ก็ไม่เคยทำคลิปนี้นะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับทุกคนไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ด้วย Ember Lily ได้นะครับนอกจากจะเติมเหมือนพี่นะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้เงินซื้อนะครับแล้วเงินเนี่ยมันสิบห้าล้านป่ะหรือว่าน่าจะสิบห้าล้านนะถ้าจะไม่ผิดนะครับถ้าจะไม่ผิดนะผมว่ารู้สึกว่ามันง่ายไปนะครับถ้าคลิปนี้เนี่ยหรือว่าต้น Ember Lily เนี่ยทำเงินนะครับจนจบคลิปร้อยวันแล้วเนี่ยไม่ถึงหนึ่ง billion นะครับพี่จะแจกตัวอะไรดีวะดูก่อนนะว่าผมเหลืออะไรบ้างอ่ะมีแมลงปอกับดิสโก้นะครับดิสโก้มีปะดิสโก้เหมือนจะไม่มีหรอและคูณอ่ะและคูณมีอยู่โอเคครับแล้วควีนควีนมีอยู่โอเคครับสามตัวนี้น้องชายอยากได้ตัวไหนเม็ดรอเลยนะครับถ้าพี่ทำเงินไม่ถึงหนึ่ง billion เดี๋ยวพี่แจกนะน้องชายมาแล้วต้น Ember Lily นะครับปลูกเลยแล้วกันนะน้องชายเปิดมาวันแรกอันนี้คือจะเริ่มจากวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับเราจะค่อยๆเพิ่มทีละหนึ่งถึงห้าวันนะครับอ่ะวันแรกนะครับผมก็คือจะทำไงให้มันโตไวๆไว้เลยน้องและห้ามใช้ต้นอื่นซะด้วยนะคือถ้าผมเก็บเงินได้ในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่คิดว่าพี่จะซื้อต้น Ember Lily อีกนะครับถ้ามันมาอีกนะภายในระยะเวลาที่เราเล่นเนี่ยผมว่าก่อนที่มันจะโตนะครับรู้สึกว่ามันจะช้าเกินไปนะน้องอ่ะเดี๋ยวพี่จะเพิ่มให้มันไวกว่านี้นะครับรดน้ำต้นไม้ให้ก่อนแล้วกันนะครับคือรอมานานแล้วนะ <laughs> มันไม่ใช่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะรดน้ำต้นไม้ให้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำคลิปนะน้องชายนี่เพิ่งจะถึงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะรดไอ้ต้นไม้เนี่ยครับลิลลี่ Ember Lily เนี่ยคือมันโตยากมาก และที่สำคัญนะน้องมันน่าถ้าพี่จำผิดมันน่า <laughs> มันน่าจะเกิดแค่ดอกเดียวด้วยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับคือห้าวันแรกผ่านไปไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคน <laughs> มาปลูกต้นไม้ให้โตนะครับโตโคตรยากเลยน้องชายแต่ที่บอกนะครับถ้ามีต้น Ember Lily ต้นเดียวเนี่ยผมว่าเล่นยากครับเพราะว่าเราทำอีเวนต์ตรงกลางไม่ได้เลยนะครับเนี่ยอีเวนต์พวกเนี้ยมาซื้อร้านค้าตรงตรงกลางเนี่ยทำไม่ได้เลยนะครับอยากได้ไข่มาฟักสักตัวหนึ่งว่ะและเพื่อให้มันสนุกกว่านี้นะครับพี่ขอเพิ่มกฎอีกหนึ่งข้อนะครับผมก็คือพี่สามารถเอาเงินในเกมหนึ่งล้านนะครับไปแลกกับวงล้อสุ่มสัตว์เลี้ยงนะมาดูกันดีกว่าว่าร้านแรกของผมนะครับผมจะแลกได้สัตว์เลี้ยงอะไรไม่อย่างนั้นผมว่ามันน่าจะนานเกินแล้วมันจะไม่สนุกนะครับขอเพิ่มอะไรไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าอันนี้เป็น part แรกที่พี่ทำเลยนะครับถ้าน้องๆอยากให้พี่เพิ่มกฎอะไรหรืออยากให้พี่ทำอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยเคยทำอะไรแบบเนี้ยก็ว่างๆครับก็เลยอยากจะมาลองทำดูนะทุกคนมาครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเก็บก่อนเลยนะครับมาคือตอนนี้ผมอยากได้เงินสักล้านนึงก่อนนะครับจะได้เอาไปแลกกับวงล้อสัตว์เลี้ยงนะเผื่อได้ติด golden ไม่ก็ดิสโก้จะได้เอามาทำให้ผลไม้เราแพงขึ้นนะครับแล้วมันมีผลเดียวด้วยไงก็สแปมแม่งเลยอยู่ผลเดียวนะครับจนกว่าจะติด buff golden ไม่ก็ดิสโก้นะครับอ่ะมาครับเช็คราคากันเลยนะครับถ้าถึงหนึ่งล้านนะพี่ว่าไม่ไม่ถึงหรอกเท่าไหร่ครับอ่ะ ห้าหมื่นไม่เป็นไรครับขายก่อนเลยอันดับแรกนะครับขายเลย I want to sell this ขายแล้วนะครับโอเคผมมีเงินเริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่นเดี๋ยวเราลองไปดูที่ร้านค้านะครับว่าจะมีอะไรขายไหมนะครับคือผมอยากได้สปริงเกิลนะครับเอามาทำให้มันเร็วขึ้นอ่ะเอาง่ายๆนะทุกคนเร็วขึ้นมาวะเนี่ยอ่ะเช็คราคาที่เท่าไหร่ห้าหมื่นอันนี้ผมว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับอันนี้ไม่จำเป็นโอ้โหแพงกันมากไม่พอนะครับเก็บเก็บต่อไข่ล่ะไข่นี่ห้าหมื่นไม่ซื้อก็เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บซื้อสปริงเกิลแล้วก็ถ้าได้ผลราคาหนึ่งล้านเนี่ยผมก็จะเก็บไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนโอเคนี่ก็ผ่านมาน่าจะ หกเจ็ด วันแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูวันที่สิบนะครับว่าเราจะได้ผลประกอบการเป็นยังไงนะครับบอกได้เลยว่าซีรีส์นี้น่าจะน่าจะนานนะครับใครที่ทนดูได้ก็ขอบคุณมากนะน้องชายแล้วก็ตอนนี้นะผมใครที่กำลังมองหาแมลงปอและคุณ red fox นะครับเหรียญกล่องสุ่มในราคาที่โคตรคุ้มนะครับพี่ขอแนะนำร้าน Nemo Shop บริการดีปลอดภัยแน่นอนไม่โกงไม่เกณฑ์นะครับใครสนใจพี่แปะลิงก์ที่ใต้ล่างคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันด้วยนะน้องชายอ่ะแต่มันก็โตไวอยู่นะพอมันโตดอกแรกแล้วก็โตไวอยู่นะครับคือรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีป่ะไม่รู้นะจากที่ไปอ่านมานะครับเขาบอกว่าขั้นต่ำเนี่ยคือ ห้าหมื่น ใช่ไหมขั้นต่ำนี่คือ ห้าหมื่น ถูกป่ะแต่มันไม่บอกระยะการโตว่ะน้องๆว่ามันโตยังไงนะครับแบบใช้เวลานานแค่ไหนก็ผลจะโตเต็มวัยอะไรเงี้ยเฮ้ยเหมือนว่าจะติดนะครับ โอ้โหสับหน้าจอไปดูข้อมูลแป๊บเดียวนะครับเหมือนจะติด buff ไอ้นี่ครับผม buff Moonlit นะน่าจะขายได้แพงอยู่นะครับอันเนี้ยแต่ว่ามันคูณสองใช่ไหมล่ะ buff Moonlit อะแต่ก็โอเคครับแสน up ยังก็แสน up ชัวร์ตอนนี้ผมอาจจะดองไว้แล้ววันที่สิบอะอาจจะดองไว้จนติดหลายๆ buff นะครับแล้วก็เอาไปขายหรือไม่ก็เอาไปแลกคือถ้าถึงหนึ่งล้านเนี่ยพี่ต้องเอาผลเนี้ยไปให้รหัสหลักนะครับแล้วก็มาสุ่มวงล้อถ้าได้สัตว์ตัวไหนก็เอาสัตว์ตัวนั้นจากรหัสหลักมาให้ตัวนี้นะครับโอเคนะตามนั้นป่ะเดี๋ยวตัดไปรอดูวันที่สิบครับว่าผมเนี่ยจะได้อะไรนะครับสำหรับต้นนี้โทษนะครับอันนี้คือผมก็รอไปสิบวันได้แล้วนะครับมาวันที่สิบแล้วผมก็รอให้มันติด buff pollinate นะครับเรียบร้อยติดเรียบร้อยนะครับแต่ผมรอเก็บเลยปึ้งนะครับคือถ้าให้ผมเดาเนี่ยมีโอกาสแตะล้านนะครับแต่ถ้ามันไม่ติดล้านก็ไม่เป็นไรอ่ะอย่างนั้นก็เอาไปซื้อสปริงเกิลได้ครับหามัดเท่าไหร่สามแสนโอ้สามแสนหรือว่าเราเก็บไว้ดีไหมเพราะผมต้องการสัตว์เลี้ยงว่ะทุกคนแต่ถ้าผมได้สปริงเกิลมามันก็จะดีนะอ่ะเดี๋ยวผมมาดูที่สปริงเกิลกันก่อนนะครับแล้วมันจะเก็บได้ไหมเนี่ยหนึ่งพันล้านเนี่ยถ้าเก็บไม่ได้ก็ต้องแจกคนดูเหรอวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับอยากแจกเหมือนกันอ่ะอะไรจะมาครับสปริงเกิลราคาเท่าไหร่คือผมต้องดูราคาด้วยนะครับมันไม่มาสักทีผมก็ไม่รู้ราคานะอันเนี้ยสัตว์เลี้ยงมาโหเท่าไหร่วะอันนี้ mythical แปดล้านโอ้โห ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะครับจนถึงหนึ่งล้านแล้วกันอันนี้สามแสนเนาะกดหัวใจไว้แล้วกันนะครับก็เก็บประมาณสัก สามสี่ ผลนะครับก็น่าจะได้แล้วนะสำหรับสัตว์เลี้ยงหนึ่งสัตว์เลี้ยงนะครับต้องไปสุ่มวงล้ออีกว่าจะได้อะไรโอเคมาเดี๋ยวเรารอกันต่อครับอันนี้ผ่านไปสิบวันแล้วนะครับผมก็มีเงิน สามแสนห้าหมื่น นะก็เดี๋ยวเก็บไว้สักหนึ่งล้านแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูว่าล้านหนึ่งเนี่ยผ่านไปแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะดูนะครับว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะเงินหนึ่งล้านใช้แค่ Ember Lily ต้นเดียวโคตรช้าเลยนะคลิปเนี้ยโอเคครับตอนนี้พี่ก็รอสปริงเกิลมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็มานะผมขอเหมาสองอันเลยแล้วกันนะครับโอ้โหเงินเหลือร้อยห้าสิบกว่าบาทอ่ะเดี๋ยวผมเก็บอันนี้เลยแล้วกันนะทุกคนเก็บเลยแล้วก็เดี๋ยวสปริงเกิลอันใหม่วางนะครับนี่อันนี้วางมันจะทำให้เราเร่งโตนะครับวางไปเลยอันเดียวพอแล้วมั้งเปลืองกันทุกคน อันเดียวพอเนาะ ใช้อย่างประหยัดครับเดี๋ยวมาเช็คราคาอันนี้ดีกว่าว่าขายได้เท่าไหร่นะครับสิบเอ็ดโลน่าจะประมาณสักแสนหนึ่งถึงไหมแสนหนึ่งหรือเปล่าอ่ะแสนหกนะครับก็ เก็บได้น่าจะห้าแสนแล้วนะรวมอันนี้ด้วยอันนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะห้าแสนแล้วนะครับมาครึ่งทางแล้วน้องไปเดี๋ยวรอตอนนี้โตนะครับมาแล้วครับตอนนี้ก็ถึงวันสุดท้ายของวันที่ยี่สิบแล้วนะครับมาเก็บเกี่ยวอันนี้คือติดเยอะมากนะครับก็ติดเหมือนเดิมเพราะว่าเออมูลิตแต่ว่าติดติดอะไรด้วยนะติดเปรียกอ่ะเก็บเลยนะครับคือตอนนี้พี่ฟาร์มมาค่อนข้างที่เยอะแล้วนะพอแล้วผมก็ได้ทำ bug สปริงเกิลเรียบร้อยแล้วนะคือมันจะอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับประหยัดสปริงเกิลมากๆแต่ห้ามออกเซิร์ฟนะครับนี่ดูก็จะมีสิบสี่กิโลสิบเจ็ดแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สิบสี่นะครับเดี๋ยวเราเช็คราคาทีละอันเลยแล้วกันอันนี้นะครับเท่าไหร่ สามแสนสามหมื่น นะครับอันเนี้ยที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะถ้า หกเจ็ดแสนก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับปั๊บ สามแสนเก้าหมื่น ก็จะกลายเป็นตีไปเจ็ดแสนแล้วกันเนาะสองอันนี้ เจ็ดแสน ต่อไปอันนี้ครับใหญ่สุดเลยนะสิบเจ็ดกิโลครับถ้า สามแสน คือจบครับหนึ่งล้านเราวงล้อแรกโอ้สี่แสนโคตรใหญ่โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาสามอันนี้นะครับแลกกับวงล้อหนึ่งวงล้อเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะได้วงล้ออะไรนะครับอ่ะมาวงล้อตอนนี้ของผมมีแมลงปอนะครับแล้วก็ไก่ซอมบี้ราชินีผึ้งดิสโก้แล้วก็ bee bear butterfly ครับแต่ร้านคือติดกลายพันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาหมุนกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บหนึ่งล้านแรกผมจะคุ้มหรือเปล่าครับกับการหมุนล้อรอบนี้ ก็ดีนะมันก็คูณประมาณคูณห้าป่ะ honey grasses อ่ะทุกคน bee bear นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับ bee bear กันเลยดีกว่าครับเรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วเดี๋ยวเราเอาสามอันนี้แลกกับ bee bear เลยดีกว่านะครับหนึ่งล้านคือไปแล้วนะครับผมร้านแรกของเราเรียบร้อยเรียบร้อยครับเหลือสองอันนี้เดี๋ยวผมขายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมต้องเริ่มฟาร์มเงินแล้วนะอ่ะ bee bear ลงสนามเลยคือมันจะติด buff honey grasses นะครับเห็นไหมทุกยี่สิบห้านาทีนะครับผมจะทำให้ติด buff honey grasses ถือว่าโอเคนะติด buff อ่ะขายมาเลยนะครับทั้งกระเป๋า I want to sell my inventory สองแสนแรกมาแล้วครับโอ้โห หนึ่งพันล้านมันจะถึงหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูสปริงเกิลกันดีกว่าสปริงเกิลจะมีอะไรขายหรือเปล่าวันนี้ Show me the gear ไม่มีหรอกเพื่อนโอ้โหถ้ามีนี่ผมจะวางแบบวางชิวเลยนะอันเดียวก็พอไม่มีนะครับโอเคกลับบ้านอ่ะเดี๋ยวเรารอให้ดอกนี้โตกันก่อนนะครับคือผมพยายามอยากให้แบบว่า master ไม่ก็ godly มานะครับจะได้ผลใหญ่ๆแล้วรอติด buff ทีเดียวแล้วลุ้นเลยนะว่า buff ทีเดียวเนี่ยติดปุ๊บเนี่ยผมก็จะเอาไปขายนะครับไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่เหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวรอให้ต้นดอกนี้โตกันก่อนนะครับเอาละครับจากที่ผมรอมานานแสนนานนะครับตอนนี้ก็ได้ต้นที่คิดว่าน่าจะแพงนะครับติดทั้ง pollinate แล้วก็ honey grasses ไม่พอยังติด frost อีกนะครับปะคือตอนนี้พี่อยากได้ไม่ butterfly ก็แมลงปอสักตัวนะครับเพื่อจะทำให้มันติด golden ไม่ก็ rainbow นะครับแต่ว่าถ้าเป็น butterfly เนี่ยมันจะยากเพราะว่ามันต้องติดห้ากลายพันธุ์เลยนะครับผมอ่ะกดไปอันนี้สิบแปดกิโลด้วยนะครับน่าจะหลักล้านนะจากที่ดูนะครับเท่าไหร่อันนี้สองล้านโอเคเราจะเอาเนี้ยสองล้านแลกกับสองวงล้อนะครับแล้วผมจะฟาร์มเงินยาวๆแล้วนะเพราะว่าเริ่มเล่นใหม่นะครับจะใส่ได้แค่สามตัวละครนะครับผมเพราะว่าต้องทำสัตว์เลี้ยงให้เยอะอีกนะถึงจะใส่ได้สี่ตัวละครดังนั้นนะครับผมก็ครบพอดีสำหรับสองตัวนะฮะไปเดี๋ยวเราไปหมุนวงล้อสองวงล้อเลยดีกว่านะครับว่าจะได้แมลงปอหรือว่าได้ดิสโก้หรือว่าได้อะไรครับไปอ่ะตอนนี้พี่เอา bee bear ออกไปแล้วนะครับ let's go เลยปึ้งรอบที่สองนะครับขอให้ได้อยากได้แมลงปอไก่ซอมบี้ก็โอเค อ่าได้ซอมบี้นะโอเคครับได้ซอมบี้โอเคลบออกตัวตัวสุดท้ายนะครับพี่ขอแมลงปอไม่ก็ดิสโก้สองตัวนี้เท่านั้นไอราชินีผึ้งก็ถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่ได้อยากได้เพราะว่า pollinate มันติดง่ายอยู่แล้วนะครับไปดิสโก้แมลงปอมาให้ผมหน่อย เฮ้ยดิสโก้ว่ะดิสโก้ว่ะดิสโก้ วู้แต่ว่าดิสโก้ก็ยากอยู่นะเพราะมันมี fail ด้วยนะทุกคนโอเคครับดิสโก้อ่ะเดี๋ยวเราเอาสองล้านนะครับไปแลกกับดิสโก้แล้วก็ไก่ซอมบี้กันนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ดิสโก้มากับไก่ซอมบี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเป็นค่าสุ่มวงล้อนะครับเรียบร้อย <laughs> ไปแล้วนะครับผมโอเคมาเราลองเอานี้ไปขายที่ว่าขายได้เท่าไหร่นะครับโอเคครับขายเลยแล้วกันนะทุกคน I want to sell ทั้งหมด inventory ปังหกแสนนะครับตอนนี้มีเงินแปดแสนแล้วนะได้เวลาวางไก่ซอมบี้แล้วนะครับวางเลยแล้วก็วางดิสโก้บีเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าโอ้โหอันนี้ดอกเล็กว่ะไม่เท่าไหร่นะดอกเนี้ยเก็บได้ปะเนี่ย <laughs> คืออยากได้ดอกใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ดอกเล็กไปนะน้องมานะครับหลังจากที่ผมปล่อย เอ เอฟ เค ไว้ประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงนะชั่วโมงกว่าๆนะครับติด buff pollinate นะครับ moonlit ดิสโก้แล้วก็ buff เปียกนะครับแล้วก็ buff ซอมบี้แล้วก็ honey grasses นะครับโอ้โหคือถ้ามี butterfly นี่คือมันเป็น rainbow นะแต่คิดว่าน่าจะเกินสิบล้านนะครับอ่ะเก็บเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราลองไปขายเลยดีกว่านะว่าผลนี้ผลนี้ดิสิบสามกิโลนะจะขายได้เท่าไหร่ติดดิสโก้ด้วยผมว่าเกินสิบล้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมขายเลยนะครับ sell เท่าไหร่โอ้โห สิบเอ็ดล้านอ่ะตอนนี้ผมมีเงินทั้งหมดสิบสองล้านแล้วนะขอเช็คหน่อยดีว่า Ember มาขายสักต้นหรือเปล่าผมไม่มาเลยครับทุกคนแล้วก็ถ้าใครดูถึงตอนนี้นะครับรหัสนี้ถ้าอยากให้พี่แจกนะครับคลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์เดี๋ยวแจกแน่นอนครับรหัสนี้สุ่มแจกนะน้องชายหรือว่าสุ่มใต้เมนเอางี้ดีกว่าสองร้อยไลค์แล้วเดี๋ยวผมแจกใต้เมนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าแจกวันไหนนะทุกคนอันนี้เป็นเกลียนะครับผมอยากได้มากเลยสปริงเกิลเนี่ยเพราะผมทำ bug ไปแล้วไงอือหือมีแต่อันนี้นะ ก็ซื้อเก็บไว้แล้วกันนะครับเผื่อแบบหลุดออกจากเซิร์ฟอะไรเงี้ยไม่มีนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับอันนี้เราสู่วันที่สามสิบแล้วป่ะก็โตไวมากนะครับได้อันนี้เข้ามาเอออยากรู้จังเลยว่าสิบเจ็ดกิโลขายได้เท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่จานนี้ราคา สองแสน ค่อยขายทีเดียวแล้วกันหลังจากที่ผมรอมาประมาณน่าจะสองชั่วโมงได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าติด buff อะไรกันบ้างปึ้งโอ้โหเหมือนเดิมไปเลยปะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ากี่โลนะครับติด pollinate นะครับผมแล้วก็ moonlit ดิสโก้เปียกนะครับแล้วก็ติด buff ซอมบี้ติด buff honey grasses นะครับกดรับเลยโหยี่สิบโลไม่ใช่เอ้ยถูกแล้วถูกแล้วอันนี้แหละยี่สิบโลนะถ้าให้ผมเดาเนี่ยน่าจะมีแต่สิบกว่า M นะครับอ่ะมาดูดีกว่าว่าเท่าไหร่ครับ how much เท่าไหร่ยี่สิบห้าล้านแล้วครับผมแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงหนึ่ง billion มาทุกคน <laughs> หนึ่ง billion ผมว่าต้องใช้แล้วว่ะทุกคน master ผมไปดูสปริงเกิลนะครับว่าตอนนี้สปริงเกิลเนี่ยเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวค่อยขายทีเดียวได้ไหมพวกนี้ขายทีเดียวแล้วกันนะครับอยากรู้ว่าถ้าขายทีเดียวเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่เดี๋ยววัดกันเลยร้อยวันถ้าไม่ถึงหนึ่ง billion เดี๋ยวเจอกันครับพี่จะสุ่มแจกนะดีมากเลยครับทุกคนไม่มีสปริงเกิลอะไรเลยครับโอเคเดี๋ยวเรารอให้ต้น Amber โตอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วประเด็นคือไอ้ต้น Amber มันก็ไม่ค่อยมาด้วยนะครับตัว มายากมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอให้ต้นต่อไปโตเลยดีกว่านะครับรอผลมารอบนี้ขอผลใหญ่ๆนะเพื่อนโอเคครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ Advance จะมาขายนะครับพี่ไปดูใน Discord มานะครับเดี๋ยวผมรีบไปซื้อก่อนเลยอันดับแรก Advance นี่แหละที่จะทำให้เราเนี่ยแตะผลหลักร้อยล้านนะครับหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> หรือเปล่านะครับ Advance อยู่ไหนวะนี่ครับซื้อเลยอันเดียวพอนะครับเปลืองตังค์ปัก Advance ไปเลยเพราะเรามี bug อยู่แล้วนะครับปักเลยนี่ครับผม bug ห้าทีโคตรโกงอ่ะอ่ะผมเก็บผลนี้เลยแล้วกันนะครับอุ้ยติด Pollinate กับ Honey Grass ด้วยเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยมาดูกันเลยดีกว่า How much เท่าไหร่จ้าอันนี้ล้านหนึ่งครับโอ้โหโอเคเดี๋ยวเราจะขายทีเดียวนะครับมามาดูกันดีกว่าว่าได้ Advance มาแล้วเนี่ยผมจะทำให้ผลเนี่ยใหญ่ขึ้นหรือว่าแพงขึ้นหรือเปล่านะครับไปรอดูกันเลยดีกว่านะทุกคนเลยครึ่งทางนะคลิปนี้พี่พูดเลยว่าเกินแน่ยี่สิบนาทีใครที่ดูจนจบเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะน้องๆแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับพี่ขอแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะไม่ว่าจะเป็นดิสโก้แมลงปอก็ไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop ได้ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยครับน้องชายโอเคครับเหมือนตอนนี้นะครับ Godly จะมานะครับทุกคนคือพี่ได้สปริงเกิลน่าจะเกือบครบแล้วเหลือ master อันเดียวนะครับมาคือถ้าได้ Godly มาเนี่ยผมพูดเลยนะตื่นเช้ามาน่าจะได้ดอกใหญ่อยู่มั้งทุกคนพี่ก็ไม่รู้นะครับโอเคอ่ะมาเลยดีกว่านะครับขอเอานี้ห้าซื้อเลยแล้วกันนะน้องๆไหนวะ Godly นี่แสนสองจัดไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการวางเลยนะเพราะว่ายังไงสปริงเกิลเราก็อันนี้อยู่แล้วนะครับอมตะ infinity โอ้โหโกงจัดโดนใช่ป่าวะอ่าโดนอยู่นะโอเคครับเดี๋ยวเรามารอดูนะดอกนี้แต่พี่คิดว่าพี่จะเก็บดอกนี้นะเรารอดูดอกใหม่ครับดอกใหม่น่าจะใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเรามาขายทั้งกระเป๋าของเราเลยดีกว่านะครับผมก็เก็บมาหลายดอกแล้วนะเท่าไหร่ทั้งหมดที่ผมเก็บมาสามสิบเอ็ดล้านตอนนี้คือ <laughs> ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในการที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ หนึ่งพัน ล้านเนี่ยมาเพิ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ เองนะน้องโอ้โหต้นเดียวมันยากมากเลยนะและไอ Ember Lily เนี่ยไม่มาใน seed เลยนะพี่ไปส่องมาใน Discord มาเนี่ยมาล่าสุดวันที่สิบนะครับและตอนนี้คือวันที่สิบสามไม่ได้มาสามวันแล้วนะคือนานจะจัดและเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่เหมือนกันนะพี่ก็ได้เจ้า Ember Lily มาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวนี้ขายได้เท่าไหร่นะครับแต่เสียดายมากนะครับที่มันไม่ติดสองอย่างคือดิสโก้กับ buff ซอมบี้นะคือถ้า ยี่สิบเจ็ด กิโลติดเนี่ยพี่พูดเลยนะมีโอกาส ห้าสิบ เอ็ม นะครับแต่ถ้ามันติดแค่นี้ก็อาจจะสักประมาณ สิบ เอ็ม ถึงไหม How much เท่าไหร่สองล้านโอ้โหคือดิสโก้นี่คือแบกจัดเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขายทั้งหมดในกระเป๋าเลยแล้วกันนะครับขายไปเลยโอเคครับสามล้านตอนนี้ผมมีเงินอยู่สี่สิบหกล้านน้องชายว่าพี่จะถึงหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมเนี่ยจะปล่อยต้นนี้ยาวๆเลยนะครับเนี่ยที่มันกำลังจะงอกเนี่ยน่าจะขายได้แพงอยู่นะครับต้นเนี้ยจะปล่อยให้มันติดทุก buff เลยนะแล้วอยากจะรู้ว่ามันจะขายได้เท่าไหร่นะครับโอเคมาแล้วนะครับอันนี้คือตัวแบกของเราเลยนะทุกคนก็คืออันนี้คือพี่เพิ่งตื่นเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเท่าไหร่นะครับโอ้โห ติด buff golden นะครับแล้วก็ pollinate moonlit shock แล้วก็ดิสโก้เส้นนะครับเก็บเลยนะครับกิโล ยี่สิบเอ็ดโลโหแม่งอันนี้สามสิบหกโลนะครับแต่ว่า พี่เก็บมาก่อนพี่ไม่คิดว่ามันจะสามสิบหกโลพี่ดูไม่ออกครับเสียดายมากอันนี้ยี่สิบเอ็ด แต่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 มีลุ้นครับร้อยล้านแต่ก่อนอื่นนะครับพี่ขอดูก่อนว่าตอนนี้ในร้านเกลียเนี่ยขายอะไรบ้างก่อนที่จะดูนะครับว่าอันนี้เท่าไหร่นะครับ ไม่มีอะไรขายเลยเหรอวะเพื่อนโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาขายกันเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่เหมือนกันนะอันนี้เช็คราคาก่อนนะครับหามาเท่าไหร่อันนี้ครับเก้าร้อยล้าน โอ้ my god คือตอนนี้ผมสตันอยู่นะเก้าร้อยล้านเลยเหรอเพื่อนเก้าร้อยล้านเลยเหรอวะติดอะไรบ้างขอขอดูทีนึงได้ปะคือติด pollinate นะครับ pollinate ก็คือคูณห้าใช่ไหม moonlit คูณสองนะครับช็อคคูณห้าสิบดิสโก้คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับซอมบี้คูณเท่าไหร่วะ ลืมอันนี้ลืมนะครับ honey gazette คูณห้าน้ำแข็งคูณยี่สิบหรือสิบนี่แหละ golden คูณยี่สิบถ้าพี่จำไม่ผิดนะคือพอมันมี golden แล้วอะพี่พูดเลยนะว่ามันทำให้เราแบบเงินไอเนี้ยเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนะคือถ้าเป็นสามสิบหกกิโลเนี้ย ไม่ต้องพูดถึงครับ สองสามพันล้านอะอะขายเลยในกระเป๋าพันล้านหรือเปล่าโอ้โหพันล้านนะครับก็คือเอาง่ายๆว่ารหัสเนี้ยเดี๋ยวแจกนะครับแต่ว่าสัตว์เลี้ยงพี่ขอริบหมดเลยนะเออแต่ว่า Ember เนี่ยยังมีอยู่นะครับแล้วก็ส่วนแจกพวกสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวรอพี่แจกในไลฟ์วันนี้นะครับส่วนคลิปนี้คงไม่ได้แจกนะเพราะว่าแม่งถึงพันไลค์ได้ไงวะพี่ก็งงเนี่ยถึงได้ยังไงวะโคตรงงอ่ะน้องโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าคลิปนี้เกินหนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวจะกลับมาอีกนะครับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงต่างๆพี่ขอแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะครับที่อยู่ด้านล่างอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันด้วยนะน้องรักโอเคแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ